แต่ตอนนี้บ่เห็นเราไปใส่เหอะ มันไปเอาบ้านเพิ่นบอก
พี่โก้ทำอะไรคะ บ่ได้นึ่งเข้าอยู่บ่สู้
ถ้าเดี๋ยวอีนี่ไปเอาหม้อ
โอ้โอ้โมหัว อืม
ถ้าคนหนึ่งอาบแล้วจะอาบตาม
เอา
เอาบริอาบนาปัว
จะตา
เอาจิ้มนะ
ถ่ายรูปอีกหน่อย
มึงเอาที่นอนไปไปไหนกูเอาไปนี่ก่อน บะสับกูลอยมานอน
เป็นจังใด
ไม่ได้ค่ะฉันจะไฟมาจี
อีเทนมึงจัดการเลย
เอาลงไปค่ะ
มึงยกลงไปเลย
เป็นจังใดเนาะจ้า
ทุกคนต้องอยู่ข้างล่างค่ะ
สิมจ้า
เออกระสิมันเนาะแซ่บบ่จ้า
ลงบลัง ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
ไม่ได้
อ่ะมาเริ่มตึงตึงตึง
แต่ก็อีกน้ำมามีแบบนี้มานะ
หุบปากค่ะหุบปากค่ะ
ให้กูจะบนโย่
ผักกุบกูบอก ยายมา
กูกูบอก กูกูบอก
เอ้ย
กูกูบอก กูกูบอก
อยู่ วงเม
มานะ
เออ เออ
อย่าเหตุกันต
เออ
มึงนี่กูกับบอนี่มึงนี่
า มึงไปนะมึงนะนี่ก่อนเจ้านี่ค่ะ
เออ
อย่าดึงอย่าดึง
อุปสรรคนานาใจพร้อมจะสู้
ยาวมาแกตีกันจังให้กัน
ว่าเราอยู่บนเวหน
กับแกของแกตีให้กัน
มีปัญหาพร้อมจะพุ่งชน
ใจมึงใหญ่
พายุฝน ยังรอ
พริกแม่นปะเนี่ยบอพริกไว้ได้อยู่ตาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนพริกไว้ได้
มันได้เร็ว
บอไรให้มันงานนั้นก่อนนั้นก็มึงพริกกันเนี่ย
เอ้ ย หายให้ไปสันดานหายให้แม่มึงกับแม่มึงตายหาไปห้องอีสันดาน
โอ้
ใส่ง่ายเลย
อ๋อไข่นะมึง